เข้ามาดูสวนอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้จะพามาดูสวนนะคะ สวนแบบร่มรื่นมากเลย ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งไม้เลย ต้นไม้เขียวปึ๊ดเลย โอ้โห ผักเรา ต้นไม้กำลังงามเลยค่ะทุกคน อันนี้ต้นผักสลิด ผักสลิดหรือผักขจรค่ะเพื่อนๆ ยังไม่ออกดอกให้กินเลย เพิ่งจะปลูกยังไม่นาน โอ้โห ถ้าเขาออกดอกแล้วก็ อุ๊ย แต่น่าจะใกล้แล้วแหละ ใบเขาสวยงามมากเลย ดอกสลิด ดอกขจร ว้าย ตกใจ เจออีเหลนตกใจหมดเลย โอ้โห สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามนะคะ พามาดูนะคะ ธรรมชาติ ธรรมชาติ อันนี้สวนหลังบ้านเรา สดชื่นมากเลย ดอกไม้กำลังจะออกดอกค่ะเพื่อนๆ โอ้ อันนี้ดอกสวย อือหือ สวยมากเลย ฟ้าประทานพร อันนี้ยังไม่มีดอก ดอกเขาจะออกไปแล้วรอบหนึ่ง ก็จะออกตอนไหนอีกก็ไม่รู้ อันนี้ก็ให้ดอกตลอดทั้งปีเลยค่ะ อันนี้กำลังแทงดอกเลยต้นเนี้ย เล็บมือนาง พามาดู ร่มรื่นมากค่ะทุกคน ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่ง ดูสิ เรายังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะคะ ดูดอกสวย อันนั้นดอกอ่ะ โอ้ย ผึ้งเต็มเลยค่ะ อันนี้กินได้นะดอกไอ้เนี่ย เขาเรียกว่า ดอกพวงชมพูค่ะเพื่อนๆ ดู มีสีขาวกับสีชมพู ดอกสวย ไปกินได้นะ กินได้ กินได้ โห ต้นนี้เรากำลังออกดอกเลยค่ะทุกคน เขาเรียกอะไรเอ่ย กำลังออกดอกเลยค่ะทุกคน สวย สวยมากเลย เขาเรียกอะไร ต้นอะไรนะ นึกไม่ออก นึกไม่ออกเห็นไหมล่ะ ความจำฉันมันสั้นจริงๆ นะเนี่ย ความจำฉันมันสั้นจริงๆ ตอนเอามาปลูกก็จำได้ ไปๆ มาลืมละ เขาเรียกต้นอะไรยังนึกไม่ออก ใบใหญ่ๆ อะไร ช้างๆ สักอย่างนี่แหละ แต่เรียกไม่ถูก จำไม่ได้ ดูสิ ให้ดอกแล้วค่ะทุกคน ให้ดอก ให้ดอกแล้ว สวยงาม ดูธรรมชาตินะเพื่อนๆ นะ ต้องดูอะไร ดูธรรมชาติ <laughs> ฮีนใจ ฮีนใจ ธรรมชาติหลังบ้าน แอบมาหลบเรื่อยเลย ตรงนี้มันเย็นดี มาดูต้นไม้ มาดูเสียงนก เสียงนก เสียงนก ดอกไม้ก็สวยงาม จะไม่ให้ออกดอก ช่วงนี้ดอกก็จะไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่ อันไหนที่ออกก็จะร่วงไปเนี่ย พวงคาม ออกไปก็ร่วงไป อันนี้ดอกเข็มกำลังบานเลย สวยมากเลย เนี่ย อันนี้ดอกใหญ่มากเลยเพื่อนๆ โอ้โห ช่อนี้ ใหญ่โตมโหฬารเลย สวนผัก สวนผัก สวนครัว สวยมากเลยนะ ชีวิตประจำวันของเรา มีเวลาก็แวบมาหลังบ้าน